สวัสดีครับ ผมอาทีซาวด์ แอนด์ไลท์มหาสารคามนะครับ รับประกอบ power amp ตามงบนะครับ รับโม power amp นะครับตามงบราคาเริ่มต้นที่ 900 บาทนะครับสำหรับงานโมนะครับ ตัวนี้พาพี่ๆนานามารับชมนะครับ ชุดโมดูลคาร์ด HD กันหน่อยนะครับคาร์ด HD นะครับ เขาบอกว่าคาร์ด HD เนี่ยมันรับไฟสูงได้แล้วก็น้ำเสียงมันดีนะครับ ผมก็ไม่เคยลองด้วยแหละนะครับ ก็เลย จับจ้วงมาลองหน่อยนะครับ ถือว่าโอกาสมานะครับ ก็ผมได้มาเช็คนิดหน่อยแล้วแหละนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะปกตินะครับ ขนาดโมดูลก็ถือว่าลึก 14 ได้อยู่มั้งนะครับเนี่ยลึกอยู่นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ จุดนี้จะเป็นจุด input นะครับนี่ไงชื่อรุ่น HD อะไรเนี่ย HD 2005เหรอนะครับ จุด input มีจุดเดียวนะครับ จุดนี้นะ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือ FPK FPK ก็คือจุด output นะครับของบอร์ดนะครับ ไปผ่านป้องกันลำโพง หรือไปหาชุดป้องกันลำโพง ชุดลำโพงของเรานั่นแหละนะครับพูดง่ายๆนะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นแกนนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย IRFP 250N นะครับ ฝั่งละ 2 ตัวนะครับ ฝั่งนี้ล่ะนะครับ มันไม่เซ็นเซอร์นะ ฝั่งนี้ดูด้านบนก็ได้เป็น 2SA 1943นะครับ 2SA 1943นะครับ นี่ยาวเหยียดเลยนะครับ นี่ ส่วนฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมกลับด้านให้ชมกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ จะมี LED on นะครับ เป็นสัญญาณ on นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น 5200 นะครับ ยาวเหยียดเลยนะครับ นี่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 ยาวอะนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น ตัว IRF นะครับ 250 นะครับ 250N นะครับ ตัวนี้ที่คาปาเขาบอกว่ารับไฟนะครับ น่าจะรับไฟสูงได้พอสมควรเลยแหละนะครับ ผมก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา test กับหม้อแปลงลูกเล็กเรานะครับ หม้อแปลงลูกกระติ๊ดเดียวนะครับ พี่ๆนะสังเกตดูนะ นี่นะหม้อที่เราจะ test วันนี้นะครับ ไฟอยู่ที่ 26 โวลต์ AC นะครับ ยังไม่ผ่าน bridge rectifier นะ ถ้าผ่าน bridge rectifier ก็เอาไปคูณเอาเนาะนะครับ 1.414 นะครับ เอาไปคูณนะครับ อันตัวนี้เป็นคร่าวๆนะที่ผมใช้ แปลงเป็น DC นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการต่อนะ มันจะมีจุด input จุดตัวนี้เป็นจุด APK เนาะได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ ส่วนจุด ไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟลบนะครับ ไฟลบตัวนี้เป็นกาวนะครับ กาวอยู่ในซอกนี้เห็นไหมกาวนะครับ ตัวนี้เป็นไฟบวกครับ HV บวกนะครับผม ส่วนการต่อผมก็ต่อนี่แหละนะครับ บวกลบกาวนะครับ ผมไม่ได้บอกรายละเอียดครบเนาะนะครับ ตัวนี้จะไม่ให้ฟังเสียงเฉยๆนะครับ ถ้าบอกรายละเอียดครบคลิปมันจะยาวเกินไป นะครับ บวกก็คีบบวกเลย กาวนะครับ กาวนะครับ กาวก็คีบกาว ตอนนี้มาพาฟังน้ำเสียงกันนะครับ คราส HD นะครับ คราส HD นะครับ ตัวนี้ไฟลบครับผม นี่ไฟลบเราเนี่ยคีบยากนิดนึงนะครับ ส่วนสายมิเตอร์นี่ครับสายมิเตอร์สายสีดำนะสายสีดำของเรานะครับ ผมวัดเทียบกาวนะ ผมคีบอยู่กับกาวหลักนะครับ ส่วนสายสีแดงนะครับ สายสีแดงก็คือนี่นะฮะ สายสีแดงเราจะเอามาคีบตรงคำว่านี่นะ SBK นะครับนี่นะ คีบไว้นะครับ ส่วนปลายสายผมจะเอาไว้หลังแท่นนะ ผมจะเอาไว้คีบกับตัวสายลำโพงนะครับ ไว้ test ฟังเสียงด้วย เอาไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะฟังเสียงกันนะครับ กาวจะหลุดแล้วนะครับโอเคนะครับ ก็ส่วน Input นะครับ Input นี่นะครับ Input สำหรับสายช่างสำหรับผมนะครับ ก็แปลงง่ายๆเลยนะครับ แจ็ค phone แล้วก็มาเข้าชุด volume เลยนะครับ ไว้ test เฉยๆนะครับ เดี๋ยวแต่ให้มันเซ็นเซอร์ก่อน ขาหนึ่งคือขา ground นะครับ ขา ground ก็เข้าแจ็ค ground เลยนะครับ ขาสองไม่ได้ต่อนะ ขาสองผมใส่ สายไฟออกมาไปเข้าบอร์ดนะครับ ส่วนขาสามก็เข้าแจ็คขาสามเลยนะครับ ส่วนขาหนึ่ง ผมก็จะต่อสายออกมาอีกเป็นขาหนึ่งกับขาสองต่อออกมานะครับ แล้วก็ขาหนึ่งกับขาสามต่อเข้ากับแจ็คนะครับ ตัวนี้ใช้งานผ่าน volume เลยนะครับ เดี๋ยวต่อหน้าแท่นแป๊บนึงนะครับ ต่อหน้าแท่นแป๊บนึงนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำเสียงมันจะประมาณไหนนะครับ พี่ๆนาๆนะ ใครเคยใช้งานรุ่นนี้นะครับคลาส HD นะ ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ ว่าน้ำเสียงมันประมาณไหนนะครับ ตัวนี้เป็นครั้งแรกนะในการลองนะครับ ในการลอง คลิปเสียงคลาส HD นะครับเนาะนี่นะครับ ก็ลองไฟต่ำดูก่อนนะครับ <laughs> ผม ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็แนะนำผ่านโหลดก่อนเนาะถ้าไม่มั่นใจอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยจะต่ออัดคลิปเนี่ยไว้ให้ชมนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ต่อการใช้งานเลยนะครับ สักครั้งเลยนะครับ ผ่านโหลดนะครับ มือใหม่นะอย่าเพิ่งไปผ่านตรงนะ เดี๋ยวมันจะพังนะครับ ไปเยอะกว่านี้นะครับ ส่วนสายที่เราจะใช้ test เสียงวันนี้ก็เป็นสายแจ็คนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือโดยตรงเลยนะนี่นะครับ แจ็ค Twenty Shop บ้านๆเรานี่แหละ20 บาทนะครับ ผมใช้ test นะ ไม่ได้มีของดีอะไรเหมือนเขาหรอก <laughs> โทรศัพท์นี่ครับ โทรศัพท์ที่ใช้ test นี่ โทรศัพท์บ้านๆอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ปิดเพลงไว้เนี่ยว่ะเปิด เพลงไว้ก่อน เล่นแล้วนะครับ รอบแรกจะ วัดผ่านมิเตอร์นะ มิเตอร์ปรับที่มาที่เดซิเบลนะครับ ปรับมาที่เดซิเบลเนาะนี่ครับ เห็นไหม นี่ครับกล้องมันไม่ค่อยเซ็นเซอร์มันย้อนแสงมันไม่ค่อยเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมน้ำเสียงกันว่าหม้อแปลงลูกเล็กๆเนี่ยมันจะให้น้ำเสียงที่ออกมาเนี่ยได้ประมาณไหน นะครับเดี๋ยวผมจะวัดก่อนวัดผ่านมิเตอร์ก่อนถ้าเสียงมันโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อผ่านตู้กันนะครับเนาะนะครับ ประมาณนี้ดีกว่าอ๋อมีอย่างอีกชีวิตมาตอดกันอีกทีนี่ ไปไปไปโอ้ยเห็นงานอยู่ไหม อ๋อ เจ้าถิ่นมารบกวนนะครับต่อแตนอะไรสักอย่างนี่แหละนะ มาฟังเสียงกันเดี๋ยวผมจะเปิดหลอดโหลดให้ชมนะครับ ถ้ามันปุ้งปังจุดไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อ <laughs> ผมก็กวนกันนะมา test นะ ปรากฏว่ามันจะมีไฟ LED อ่อนนะครับ1จุดนะสีเขียวนะครับผม เดี๋ยวเรามา test น้ำเสียงดูก่อนนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับ สังเกตดูที่มิเตอร์นะครับพี่ๆนะสังเกตดูที่มิเตอร์นะ นี่ครับมิเตอร์มันจะเร่งตาม คลื่นที่เราเร่งตามมือนะฮะก็สัญญาณเสียงออกนะครับสัญญาณเสียงออกนะครับ แล้วเราจะมาต่อ test กับดอกลำโพงดูนะครับว่าเสียงจะประมาณไหนนะครับเดี๋ยว ขยับหามุมสวยๆนิดนึงนี่ครับใครที่ยังไม่เคยฟังคลาส HD ก็มาฟังด้วยกันเด้อนี่ครับว่าเสียงจะผ่านไหมนี่ครับ ตัวนี้ใช้ลองนะครับใช้ลองนะนี่ครับ เดี๋ยวผมกำลังหาวิธีคีบอยู่เด้อนะครับใจเย็นนะครับใจเย็น นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อตู้เสียงกลางแล้วนะนี่ครับมาฟังหน้าตู้กันว่ามันจีมันทำหรือเปล่าเดี๋ยวเราเร่งนิดหน่อยกันว่ามันดังไหม โอ้ดัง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 ว้าย มาฟังหน้าตู้กันครับ ไม่มีจีไม่มีฮัมนะครับหน้าตู้กัน มา test เสียงกันดูดีกว่า test เสียงกันดูดีกว่า มุมนี้ไหมมุมนี้น่าจะโอเคเนาะนี่ครับ การหามุมอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เด้อ ครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงครับตัวไฟต่ำนะครับที่ใช้ลองอยู่ตอนนี้เนาะนะครับ อู้นะครับเสียงก็ดีนะเสียงดีนะ ผมเร่งนิดเดียวนะผมเร่งประมาณ9 นาฬิกานะครับ แรงจริงว่ะครับ น้ำเสียงก็ แนว AB เนาะนะครับเพราะว่ามันเป็น TR ก็ AB นั่นแหละนะครับ ให้เสียงใสสะอาดเหมือนคลาส AB ทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันรับไฟสูงได้เยอะนะ การทำงานก็ผมไม่ค่อยทราบนะว่าการทำงานมันประมาณไหนนะครับแต่ว่าเนื้อเสียงมันผ่านนะสำหรับผมผ่านนะกลางแหลม ดังดีเนาะนะดังดีเนาะ โอ้ยโอ้ยเกาะสาย ตัวนี้ลองแค่หม้อลูกเล็กนะครับลองคิดดูหม้อลูกเล็กยังเสียงขนาดนี้แล้วนะครับ ลองคิดดูว่าหม้อลูกใหญ่เสียงขนาดไหนนะครับ ก็เร่งไม่ได้เร่งแรงมากนะเกณฑ์นะ เร่งประมาณ9 นาฬิกานะครับเมื่อกี้นะ ดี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 เสียงดีเสียงดีเสียงดี ครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่ลองนะ ตัวนี้เทสไฟต่ำนี่ผมไม่ได้ใช้พัดลมเป่านะครับ โมดูลโดยตรงเลยนะฮะ เย็นเย็นเย็น โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ไม่เทสยาวมากนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับโดยน้ำเสียงโดยรวมนะครับความร้อนนะครับต่างๆก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเทสไฟต่ำอยู่เนาะนะครับน้ำเสียงก็ใสสะอาดเหมือนกันนะครับสำหรับคาร์ดตัวนี้นะครับคาร์ด TD นะครับ 2,500 นะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับ นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมไปปิดหลอดโหลดก่อนนะครับ ให้มันคลายประจุไฟออกนะครับ แล้วมันจะผมปิดไฟแล้วนะ LED ก็ยัง on อยู่นะครับ น่าจะ on จนคลายประจุออกหมดนั่นแหละนะครับ ก็ข้อดีก็มีหลายอย่างนะครับครับตัวนี้นะ น้ำเสียงก็อย่างที่พี่ๆนาๆได้รับชมรับฟังกันเลยนะครับน้ำเสียงโอเคไหมนะครับโอเคอยู่นะ สำหรับผมนะครับ น้ำเสียงนี่โอ้โหไฟยังค้างเยอะอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ผมเร่ง volume ไว้อยู่นะโอ้โห <coughs> ไอ้เจ้าต่อนี่ก็มาบ่อยจังเลยนะ นี่ครับประมาณนี้นี่ครับผม เสียงดีเสียงดีนี่ครับตัว เสียงดีเสียงดีนี่ครับตัวนี้นะครับ ใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ยิ่งดีนะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับหรือใครอยากฟัง class AB การ test class AB การ test class D ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเล็กๆน้อยๆออกมานะครับให้รับชมกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลิปเสริมเฉยๆนะครับจริงๆแล้วผมจะทำคลิปแค่ ประกอบ power amp แค่ตอน test นะครับให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับ เนื่องจากตัวนี้มันผมเพิ่งเคยลองเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นเจ้า class HD นะครับ ก็เลยอยากจะอัดคลิป test ไว้นะครับ ให้พี่ๆนาๆได้เอามาเข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ว่าน้ำเสียงเจ้าตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ราคาผมก็ว่ามันค่อนข้างที่จะสูงอยู่แหละนะครับ แต่ผมเอามาลองเฉยๆนะ <laughs> เอามาลองเฉยๆเพื่อจะได้ประกอบลงแท่นเหมือนเขาบ้างนะครับ ใช้หลายๆ รุ่นหลาย ๆ ขนาดดูหลายๆแบรนด์ดูนะครับ ว่ามันจะตอบโจทย์เราที่จุดจุดไหนนะครับ สายประกอบมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะนะครับ ไม่ต่างกับ power บริษัทนะครับ ที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ หาจุดที่มันดีที่สุด ไอ้คำว่าดีที่สุดสำหรับผม ผมว่ามันไม่มีหรอกนะครับ คำว่าดีที่สุดไม่มีหรอกนะครับ มีแต่ พอดีนะครับพอดีนะครับไม่ถึงกับดีแล้วก็ไม่ถึงกับแย่นะครับกลางๆนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ผมอาทีซาวขอลาไปก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว class D มาเดี๋ยวจะมา trig on นะครับมา on นะครับสัญญาณเสียงให้ชมกันเหมือนเจ้าตัวนี้เลยนะครับ การต่อก็บวกลบกาวนะครับ ตัวนี้มันเป็นไฟชุดเดียวบวกลบกาวนะครับ แล้วก็ SPK output ออกสัญญาณ input ก็หยุดจุดจุดนี้นะครับ น้ำเสียงก็อย่างที่ได้รับชมเลยเด้อนี่ครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปขึ้นงาน power ประกอบต่อก่อนนะครับ ตัวนี้แอบลูกค้ามา test โมดูลเฉยๆนะครับ <laughs> แอบลูกค้ามานะครับ เดี๋ยวจะกลับไปประกอบ power ให้ลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวคิวมันนะครับจะย่นระยะเวลาเข้ามาแล้วนะครับผมนะครับใครที่สนใจ power ประกอบก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ งานโมเริ่มต้นที่ 900 บาทนะครับ งานโมเริ่มต้นที่ 900 บาทนะครับ ก็ใครมี power เก่าๆอยู่แล้วนะครับ อยากโมอยากอัปเกรดนะครับ หรือมันพังนะครับไม่ได้ใช้งานนะครับ ส่งมาหาผมนะพูดคุยราคากันนะครับได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 900 บาทนะครับ ก็คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ผมอาทีซาวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ